วันนี้อดีตนายกแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย วันนี้ตอบคำถามนักข่าวนะครับว่าเอ๊ะฝากอะไรถึงคุณอนุทินบ้างไหม ตั้งแต่คุณอนุทินได้เป็นนายก เพราะว่าคุณอนุทินกับนายกแพทองธารเนี่ย ถ้าเราจำได้นะ คือไม่เคยมีอะไรตอบโต้ทางการเมืองแบบดุเดือดกันเลยนะ
ความสัมพันธ์ถือว่าค่อนข้างดี
ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะดีนะ
ใช่ อันนี้เห็นด้วย
แม้กระทั่งตอนที่จะมีการปรับออกอ่ะ
อือฮึ
อันนั้นก็ไอเดียคุณทักษิณน่ะ
<chuckles>
ที่จะไปเอากระทรวงมหาดไทยอ่ะก่อนหน้านั้นยังทำงานด้วยกันดีๆอยู่เลย
มหาดไทย อืม
เนี่ย คุณแพทองธารวันนี้ก็บอกว่าส่งข้อความไปยินดีเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันแรกเลย นะเนี่ยอันนี้คำตอบของอดีตนายกแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ส่วนคุณหญิงพจมานเมื่อวานนี้ฮะ เมื่อวานนี้ ให้คนนำแจกันดอกไม้ไปแสดงความยินดีกับคุณอนุทิน
นี่ค่ะ สังเกตจะมีตัว P
พี
P ก็คือคุณหญิงพจมานดามาพงศ์
อ๋อ
ก็ไปแสดงความยินดี
ฮะพีนี่ได้หมดเลยนะพีพจมานพีแพทองธาร พอพานเหมือนกันหมดอ่ะ นะ พินทองทาด้วยอ่ะ
ชื่ออะไร พินทองแท้พานทองแท้
พานทองแท้ด้วยอ่ะทั้งครอบครัวพอพานอ่ะ
เป็นตัวแทนนะ
แต่นี่ของคุณหญิงพจมาน
ของคุณหญิงพจมาน
เป็นช่อดอกไม้นะ
ค่ะ เป็นกระเช้า
หลังจากมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี มีนามบัตรตัวพีเขียนว่าคุณหญิงพจมานดามาพงศ์
ค่ะ
นี่ แล้วก็หัวหน้าพรรคประชาชนพรรคส้มผู้นำฝ่ายค้าน เนี่ย
ก็ส่งไป
ช่อดอกไม้สีขาวน้ำเงิน นี่
เป็นแจกันเลยค่ะ มีโบด้วย
ก็แสดงความยินดี
ค่ะ
นะก็ได้เป็นนายกแต่ก็เพราะว่าเสียงของพรรคส้มอ่ะ ตามMOA
ค่ะ
นะก็โหวตให้พร้อมเงื่อนไขไง
ค่ะ
แต่หลังจากนี้ก็จะไปทำหน้าที่ฝ่ายค้านก็ต้องติดตามว่าฝ่ายค้าน จริงหรือเปล่า และการทำงานของรัฐบาลจะไปเอื้อนะให้พรรคส้มหรือไม่ก็ต้องติดตามแต่ก็มีการส่งดอกไม้ไป
ส่งไปที่พรรค
นะตามธรรมเนียม